สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการทำที่ชาร์จ แบต Notebook ชาร์จจาก เนี่ยครับ ชาร์จในรถยนต์ คือประเด็นคืออย่างนี้ครับ พอดี Notebook ผมอะ แบตเตอรี่มันเสื่อม มันไม่มีเลยแบตเตอรี่ อ่าอย่างกรณีเนี้ย อย่างเราอยู่บ้านเนี่ย เราก็เสียบชาร์จ ไฟบ้านได้ เนี่ยเราจะเสียบชาร์จไฟบ้านได้ เสียบชาร์จเนี่ย กรณีอ่าเราอยู่บ้านเนาะ เราก็เสียบใช้ได้ปกติ อ่า เสียบ ก็เปิดใช้ได้ปกติถ้าอยู่บ้านนะครับ มันหลายหลายปีละเป็นสิบปีแล้วมั้ง ผมซื้อ ตอนนั้นน่าจะอยู่ทำงานอยู่ แถวบ้านครับแถวหัวหิน คอ ไอ สาม ของของ เอช พี ช้าหน่อยมันจะรันช้าหน่อย เพราะมันนานละ เก่าละ ครับประมาณเนี้ย ก็ใช้ได้ ครับ แต่ถ้า ถ้ากรณีที่เราอยากอยากจะใช้อ่ะ ด้านนอก คือ จำเป็นที่จะต้องใช้อ่ะเราเราไปด้านนอกอ่ะ แต่แต่เราไม่มีที่ชาร์จแบตอ่ะ เนี่ย มันก็เปิดใช้ได้ปกติ ก็เสียบชาร์จไม่มีแบตอยู่แล้ว เนี่ยนะครับ มันก็ใช้ได้ นะ แต่กรณีไปด้านนอก แต่เราจะต้องทำงานอ่ะ หรืออยากจะดูหนังฟังเพลงเงี้ย ผมก็เลยว่าเอ๊ะผมทำไงเนี่ยเพราะว่าซื้อแบตใหม่เนี่ย มันก็แพงอ่ะ Notebook เดี๋ยวนี้มันก็เครื่องไม่กี่บาทแล้ว มันไม่ได้แพงมาก ผมก็เลยว่า เอ๊ะ งั้นเรา เราต้องทำที่ชาร์จ ดัดแปลงขึ้นมา ถ้าซื้อถ่านใหม่ก็แพงครับ เกือบสอง สองพันหรือยังไงไม่รู้ แต่ผมเคยถามเพื่อนๆแล้ว มันแพงอยู่ แล้วผมก็ search ดูในอินเทอร์เน็ตแล้ว มันแพง ผมก็เลย เอ๊ะ ทำไง ถ้าจะใช้ในรถยนต์ก็ไปเจอตัวนี้มา เนี่ยครับ ตัวเนี้ย มันเรียกว่า อ่า buck converter ตัวเนี้ย ซื้อมาก็ไม่แพงมาก ผมก็เลยว่า เอ๊ะ เราเอามาแปลงเป็นที่ชาร์จ ในรถยนต์ ผมก็สั่งหัวนี้มาด้วย เนี่ย เอามาเชื่อม สั่งมาในราคา ยี่สิบเก้า บาทตัวนี้ แต่สายนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ ยี่สิบเก้า บาท ตัวนี้ก็ไม่แพง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกราคาอีกทีหนึ่ง ไม่ถึงร้อย ตัวนี้นะครับ <coughs> ไม่ถึงร้อย แต่ตัวนี้มันใช้สำหรับ บัคก็คือลดแรงดันนะครับ ทำไมผมถึงลดแรงดัน อ่า ผมจะใช้กับรถใหญ่ครับ รถ รถหกล้อ แต่ถ้าบางท่านเป็นรถ รถเก๋งอะแบต สิบสอง โวลต์เนาะ แต่ถ้าเป็นรถหกล้อมันเป็นแบต ยี่สิบสี่ โวลต์ มันต้องลดแรงดันลงมา เพราะว่า อ่า Notebook เนี่ย เขาจะใช้กระแสไฟอยู่ที่ อ่า สิบแปดจุดห้า ถึง สิบเก้า โวลต์ เดี๋ยวจะให้ดูครับ ถ้าเป็นที่ชาร์จของมัน ไม่รู้เห็นเปล่า มันเล็กมากเลยนะเนี่ยครับ จะอยู่แถวๆนี้ โอ้ มือสั่น เนี่ยครับ Input สิบ ถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่งจุดหก แอมป์ เนี่ย Output เนี่ยครับ มันจะกินไฟเป็นไฟ ดี ซี นะครับ สิบแปดจุดห้า โวลต์ ถึง สิบเก้า กระแสกินที่ สามจุดห้า แอมป์ เนี่ยครับ อยู่ตรงเนี้ย วันนี้เราก็จะต้องต่อ ต่อจากที่ชาร์จรถยนต์อะมาผ่านตัวเนี้ย เนี่ย in เดี๋ยวจะให้ดูครับ โอ้ ไม่ซูมเลย เดี๋ยวนะครับ จะให้ดู อินเนี่ยนะครับ เนี่ย อิน ไฟเข้าอินตรงนี้นะครับ บวกอิน ลบอิน แล้วก็มาบวกออก ลบออกตรงนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยต่อไฟออกมุมเนี้ย ก็คือเอา อิน ก็คือเนี่ย เส้นเนี้ย อิน มาจากเสียบขับรถยนต์เนี่ย เสียบเข้ามาผ่านนี่ มาเข้า อิน เนี่ย เนี่ยนะครับ บวกก็บวก ลบก็ลบเนี่ยนะครับ เนี่ย ตามนี้เลย แล้วก็มาเอา เอาเนี่ย ก็ตามนี้เลย เนี่ยครับ บวกก็บวก ลบก็ลบแค่นี้ครับ เพราะว่ามันก็จะหัวมันก็ เนี่ย จะใช้เสียบ Notebook รูเนี่ย อันนี้หาซื้อสั่งในเน็ตก็ได้มั้งครับ แต่ว่าอันนี้ผมได้มาจากถ้าคนอยู่ใกล้ร้านของเก่าก็ลองไปดูร้านของเก่า สั่งซื้อในเน็ตนะครับ แค่นี้ รวมกันแล้วผมว่าน่าจะถูกอยู่นะ ถ้าซื้อแบตใหม่ก็น่ามี สองพัน อันนี้รวมกันก็ตัวนี้ ยี่สิบเก้า บาท สายก็สายเก่า สายเก่าผม ตัวนี้ก็ไม่ถึงร้อยครับ แต่ตัวนี้ ห้า แอมป์นะครับ แต่สำหรับคนที่ใช้รถยนต์ สิบสอง โวลต์ ก็เป็นตัวนี้ครับ เนี่ย ตัวจิ๋วครับ ตัวนี้นี่ได้ทั้งบัคทั้งบูทครับ แต่ต้องเอา ห้า แอมป์ขึ้นไปนะครับ เนี่ย เพราะว่าแบตเนี่ยมันกิน มันเข้านี่มันกิน สาม แอมป์ละ เนี่ย ตัวนี้ก็ได้ ตัวเล็ก แต่ของผมมันต้องใช้กับรถ รถใหญ่หกล้อ ผมเอาไว้ดูหนัง เปิดคอมเนี่ย ดูหนังฟังเพลงกรณีรถนู่นนี่นี่ นอนรอลงของอะไรแบบเนี้ย เนี่ย ตัวเนี้ย เพราะว่าต้องลดแรงดัน ตัวรถใหญ่มัน ยี่สิบสี่ โวลต์ มันต้องลดแรงดันลงมาให้ชาร์จเข้าเนี่ย เป็น สิบแปดจุดห้า โวลต์ สิบเก้า โวลต์ตั้งค่าครับ เนี่ย เดี๋ยวจะลองประกอบเลยนะครับ เนี่ยครับ พอต่อแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ เสียบจาก รถยนต์มาเนี่ย มาเข้า อินมาเข้าเนี่ยครับ บวกก็บวกลบก็ลบนะครับ เนี่ย เอาก็ออกเนี่ยครับ แค่เนี้ย บวกก็บวกนะครับ สีแดง ลบสีขาว เดี๋ยวไปเสียบ Notebook หัวมัน เดี๋ยวจะทดลองเลยนะครับ อ่าครับ ทำประกอบเสร็จแล้วเราก็มาเสียบสายเข้า ที่จุดบุหรี่ นี่นะครับ ก็มา เนี่ย เนี่ย ไฟมันจะสถานะขึ้น เนี่ยครับ ถ้าผมสับสวิตช์กุญแจมันก็จะดับ ปึ๊บ พอเปิดสวิตช์กุญแจมันก็จะติดนั่นนะครับ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็จะมาเทส ก่อนที่จะใช้เราต้องเช็คแรงดันก่อนนะครับ เช็คแรงดันดู ต้องปรับค่าอยู่ตัวนี้นะครับ ปรับเพิ่มปรับลดนะครับ เนี่ย มันเป็นทั้งบูททั้งบัคนะครับตัวนี้ เนี่ย เพราะว่า Notebook เนี่ยรับกระแสไฟ สิบแปดจุดห้า โวลต์ เดี๋ยวผมจะเทสนะครับ เนี่ยเราต้องตั้งไฟให้ได้ อ่า สิบแปดจุดห้า โวลต์เนี่ยครับ สิบแปดจุดหก อยู่ประมาณนี้ครับ เนี่ย เนี่ยผมเซตค่าละ ผ่านบัคเนี่ย จะต้องแรงดันจะต้องอยู่ประมาณเนี้ย สิบแปด กว่าเนี่ย สิบแปดจุดห้า นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสลองเปิดเครื่องดู หลังจากต่อสายเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสกัน นี่นะครับ เปิดนะครับ งา ทีนี้ เราไปด้านนอกเราก็ พาไอ้ Notebook ไอ้แบตเสื่อมของเราเนี่ย ไปใช้ในรถก็ได้เผื่อจะต้องทำงงทำงานทำเอกสารส่งงานส่งอะไรเงี้ย ผมผมใช้รถใหญ่นะครับ ผมขับรถใหญ่ รถบรรทุก เนี่ยครับ ผมบางทีผมก็ต้องใช้งานเอกสาร ทำหรือดูหนังฟังเพลงขณะรอ ส่งของอะไรแบบเนี้ย อ่า เราทำแบบนี้ก็ลงทุนไม่เยอะครับ ถ้าผมซื้อแบตใหม่ก็ ถ้าผมซื้อแบตใหม่ยังไม่จบนะครับ เพราะ ถ้ามาใช้กับรถยนต์เนี่ย ต้องซื้ออินเวอร์เตอร์เครื่องแปลงไฟอีก งบประมาณหมดเยอะนะครับ หมดเยอะกว่านี้ เห็นไหมครับ เนี่ย โอเค เราก็ใช้งานได้ปกติละ เงี้ยเราก็ใช้งานสบาย เราอยู่ในรถเราก็สามารถเอามาใช้งานได้ เผื่อเป็นแนวทางครับ เผื่อบางท่าน เอ๊ะ ถ้าเกิดมันหนดไอ้ โทษทีครับ แบตเตอรี่ Notebook มันพังเหมือนผมเนี่ย จะทำยังไง เผื่อนึกบางท่านนึกไม่ออกเนาะอ่ะ ผมก็ ลงไว้เผื่อเป็นแนวทางครับเนี่ยอยากฟังเพลงเงี้ย เราก็เอามาใช้ เนี่ยครับ เผื่อเป็นแนวทางครับเผื่อมีประโยชน์ครับ เนี่ยครับ ก็ไว้ดู หนังก็ได้บางทีเราดูในมือถือเรายกเราถือเราเมื่อยมือ แบตมือถือหมดเงี้ย มี Notebook แบบ เก่าๆแบบผมมันพังเงี้ยเอาไปดัดแปลงได้ครับ ไอ้ตัวนี้มันไม่ได้ใช้เฉพาะแบบว่าเออเรา เราเอาไว้ชาร์จแต่ Notebook นะครับ กรณี รถทรงรถเสียรถอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เอามาผ่านตัวนี้ได้ครับ อ่าคือ ต่อหลอดไฟอ่ะ หลอดไฟที่เป็นไฟ ดี ซี อะครับแล้วก็ปรับแรงดันเอาว่ามันรับกระแสได้เท่าไหร่เราก็มาปรับแรงดันเอาครับ เนี่ยผ่านตัวเนี้ย เปิดไฟเปิดอะไรเพราะว่ารถยนต์เรามีแบตอะไรแบบเนี้ย ชาร์จมือทงมือถือเราก็ทำตัวผ่านตัวเนี้ย เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าบางท่านอาจจะไม่เข้าใจ เดี๋ยวผมจะทำคลิปหน้าลงลงไว้ครับ เนี่ยครับผ่านทำผ่านตัวนี้เป็นที่ชาร์จมือถือหรืออะไรเนี่ยเสียบกับรถยนต์บางรถ รถใหญ่มันไม่มีที่เสียบ ยู เอส บี นะครับ เผื่อเป็นแนวทางครับ ครับผมใช้ได้ปกติครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ